ถ้ามึงไม่บอกนะ กูจะฆ่าทิ้งทั้งหมู่บ้านเลยไม่ว่าเด็กเล็กเด็กแดงผู้หญิงผู้หญิงกูจะฆ่าทิ้งทั้งหมดในหมู่บ้านนี้ พวกผมก็เคยทรมานของหน่วยทหารเวียดนามเหมือนกันที่แรกพวกผมจะเอาปืนอากาศยิงนะบอกไม่ต้องไม่ต้องว่ะปืนลูกกระสุนในฐานมีค้อนปอนไหมผมทำท่าขอนอนนี้เขาบอกไม่ได้ไม่ได้เขาก็เลยจูงแขนผมไปอีกบ้านหลังหนึ่งแล้วไปเรียกลูกสาวเขาออกมา
ครับ อ้าวแล้วทำไมเขาจะให้ลูกสาวมานอนกับพี่อ่ะ
คือวันนั้นฝนมันตกปรากฏว่ามีทหารของคุณสามาล้อมไว้เป็นจำนวนมากเลยผมก็บอกคุ้มกันให้ผมด้วยผมก็ชาร์จออกหน้าเลย
เขาเค้นด้วยวิธีไหนอะไรยังไง
เค้นทุกสารพัดที่จะให้รับสารภาพอะแต่ก็
ทรมานนะว่างั้น
ทรมานนะพูดง่ายๆเจอในลักษณะว่าปี24ยังมีการเอาม้าแยกร่างอยู่
แล้วม้าเนี่ยมันแข็งแรงมากมันวิ่งกระจายไปคนละทาง
ครับ ใช่
ล่างก็ฉีกหมดเลย
ฉีกไปหมดเลย
สนับสนุนโดยนูโปรคอปผู้ผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดีและผู้นำนวัตกรรมปุ๋ยอะมิโนทั้งทางดินและทางใบ พี่บัณฑิตครับหลังจากที่จบภารกิจที่ภาคใต้ก็กลับขึ้นเหนืออีก
ครับผมกลับขึ้นเหนือ
ไปภารกิจไหนต่อฮะ
ก็ทั้งหมดไปที่อำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงทั้งหมด
ครับ
รวมแล้ว4 ครั้ง
ทั้งหมดที่ไปบริเวณนั้นก็จะไปภารกิจเกี่ยวกับขุนส่าทั้งหมด
ใช่ครับผมภารกิจเหมือนเดิมครับ
ครับ
กวาดล้างทหารขุนส่าที่ยังหลงเหลืออยู่ <coughs> ในภูมิประเทศครับตามตะเข็บแนวชายแดนไปภารกิจ
ครับ ครับ
ในรอบที่3เขาสั่งให้กองร้อยผมขึ้นกองร้อย920ปรากฏว่า กำลังพลเรามีน้อย
ครับ
ครับมีประมาณสัก40นิดๆเนี่ย40กว่านายมันขึ้นไม่ได้ภารกิจไม่ได้เพราะว่าอย่างน้อยอย่างต่ำสุด ต้องมี60นิดๆอ่ะฮะ 66 67ก็ว่ากันไปถึงจะขึ้นยุทธการได้นายก็เลยถามว่าใครจะไปมั่งไปช่วยรายการ
ครับ ครับ
ผมก็เลยยกมือเป็นคนแรก
บัณฑิต คำศรีเมือง
อยากไปอีกแล้ว <laughs> ทั้งที่รู้ว่าเหนื่อยยากลำบากเขาแถวภาคเหนือก็รู้อยู่แล้วมันเหนื่อยภาคเหนือมันมีแต่อย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ
ต้องจรยุทธ์ตลอดอ่ะนะช่วงที่ผมไปช่วยรายการ959หรือผีกองกอยนะ
ครับ ครับ
ก็ไปกันแค่2คน
ครับ
แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็กระจายกันไปตามกองร้อยอื่นแต่ผมไปกองร้อยนั้นแค่2คน
ครับ
ก็รู้สึกว่าไปอยู่บ้านพญาไพเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ พญาไพนะ ก็วันนั้นพอดีไปก็ไปลาดตระเวน รอบฐานไปลาดตระเวนรอบฐานก็ไปลาดตระเวนก็ไปกันไม่มากประมาณสัก2ชุดชุดหนึ่งก็12นาย
ครับ ครับ
24นายก็บวกเจ้าหน้าที่โครงอีกประมาณ2นายก็ประมาณ26นายไปลาดตระเวนก็เดินขึ้นเนินขึ้นไปเรื่อยตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่าตะเข็บแนวชายแดนเลยระหว่างไทยกับพม่า
ครับ ครับ ครับ
ไทยกับพม่าก็ได้ยินผมก็ได้ยินเสียงปืน ดังขึ้นหลายชุดก็อยู่ไม่ห่างผมเนี่ยอยู่ห่างประมาณสักไม่น่าจะถึง50เมตรนะเสียงปืนก็ดังอยู่ข้างบนตรงตะเข็บแนวชายแดนผมก็ชาร์จขึ้นไปเลย
อยากปะทะอยู่แล้ว
อยากปะทะแล้วก็ไปก็เห็นจริงๆเขาก็จูงม้ามาครับจูงม้าจูงพวกลาพวกล่อนะ
ครับ
เป็นคาราวานเป็นคาราวานม้าบนหลังม้าหลังลามันมีบางสิ่งบางอย่างที่บรรทุกมาด้วย
ครับ เอาแล้ว
บรรทุกมาด้วยซึ่งในนั้นถ้าผมให้เดาไม่ผิดก็เป็นยาเสพติด ช่วงนั้นยาม้ายาบ้ายังไม่มีนะยังไม่มีมิตาฟินกับเฮโรอีนนะก็เห็นอีกคนหนึ่งมันกำลังกัดปอก
ครับ
RPG อยู่ปอก RPG มันพลาสติกใสๆอ่ะมันจะมีดินส่ง RPG อ่ะ
ครับ
ขนาดเราเอามีดหั่นอย่างงี้มันยังไม่ขาดเลยมันแข็งแล้วแกเอาฟันไปกัดอ่ะแล้วมันจะขาดได้ไงขนาดเราเอามีดหั่นมันยังไม่อยากขาดเลย
ครับ
<laughs> คือเขาไม่เตรียมพร้อมอ่ะพูดง่ายๆไม่คิดว่าจะมีการมาทะเพราะจริงๆแล้วดินส่งกับลูก
ครับ ครับ
RPG 7มันต้องหมุนใส่ตูดไว้
ครับ
รอเสียบอย่างเดียวเลยใช่ไหมแต่นี่
ครับ ยังไม่ได้แกะเลยอืม
ยังไม่ได้แก่เลยเขาไม่เตรียมพร้อม
ครับ
แล้วรู้สึกจะเป็นทหารใหม่ยังไม่มีประสบการณ์นะ
ครับ
ไอ้ผมไปช่วยราชการเราก็ไม่อยากให้เขามองว่าเราเป็นคนที่ขาดตาขาวนะ
ครับ
ครับผมก็บอกคุ้มกันให้ผมด้วยผมก็ชาร์จออกหน้าเลยลุยก็ลุยคือไม่กลัวพูดง่ายๆงั้นน่ะ กลัวอย่างเดียวกลัวไม่ได้ปะทะ
นี่ <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับกลัวอย่างเดียว
โอ้โหนี่ทหารหารจริงๆเลยนะบัณฑิตเนี่ย
ครับ กลัวอย่างเดียวกลัวไม่ได้ปะทะ
ครับ ครับไม่หมอบด้วยไหมเวลายิงกันไม่หมอบด้วยไหมแบบอาจารย์โตไหม
แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่สถานการณ์
แล้วแต่สถานการณ์นะ
แล้วแต่สถานการณ์ส่วนใหญ่ผมจะไม่หมอบการยิงคนนะฮะให้เอาปลายกระบอกปืนเนี่ยเรียกกับพื้นเลย
ครับ
อย่าห่างกับพื้นมากนะเพราะว่ามันคนหมอบไอ้ที่ประเภทว่าหมอบแล้ว ยกปลายปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมันจะไม่โดนข้าศึกได้ไง
อืม
มันก็ยิงขึ้นฟ้าเลยปลายบอกปืนก็ยิงอย่างนี้มันเขาไม่ได้อยู่บนต้นไม้เนี่ยเขาอยู่ข้างล่างเขาหมอบอยู่ข้างล่างแล้วต้องยิง
อ่า ครับ
ถากไว้กับพื้นดินเลยห่างประมาณพื้นดินประมาณคืบนึง
ครับ
ครับเอาปลายกระบอกปืนใส่ไปอย่างนี้เลยก็ปะทะกันคือพวกนี้มันจะฉลาดพอปะทะกันเสร็จปุ๊บมันจะตัดเชือกมาให้สั้นเลย
อืม
ตัดปุ๊บม้าก็จะวิ่งกลับทางเดิมเลยแล้วตัวมันเองก็จะปะทะเราไว้
ครับ ครับ
ต้านไว้ให้ม้ามันไปก่อนเพราะว่าเวลาม้ากลับเนี่ยมันจะกลับที่เดิมเชือกมันจะได้ไปมัดไปอะไรเวลามันวิ่งกลับไง
เชือกจะได้ไม่ไปพันนู่นพันนี่ไม่ติดอืม
ใช่ใช่นะฮะ ไม่ติดมันจะตัดให้สั้นเลย
อืม อืม
นั่นน่ะกับปะทะกันก็ไม่นานหรอกครับอยู่ประมาณสักไม่น่าจะถึง10 นาทีนะ
ครับ
คือมันเป็นเขตพม่าเราก็ไม่อยากตามเข้าไป
ครับ ครับ
อีกอย่างเราตามเข้าไปแล้วอาจจะเสียเปรียบก็ได้อาจจะโดนซุ่มโดนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราก็ถอนตัวออกมาก็ขอดาโกต้าเขาก็มาเลยแป๊บนึงเข้ามาเลยเป็นเครื่องบินดัดแปลงแต่ก่อนดาโกต้าน่าจะเป็นเครื่องบินโดยสารสมัยก่อนนะแล้วก็กองทัพอากาศก็มาดัดแปลงติดปืนกลด้วย
ครับ ครับ
โอ้โหเสียงยิงดังสนั่นหวั่นไหวก้องหุบเลยนะตุ๊บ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 ก้องหุบเลยอ่ะ
อืม
นะแล้วก็ถอยออกมาข้างนอกหน่อยให้เครื่องบินมันยิง
ครับ
คือเขามองเห็นอ่ะเขาอยู่ที่สูงนะเขาจะมองเห็นฝ่ายตรงข้ามอ่ะนะเขาระดมยิงตลอดตะเข็บแนวชายแดนเลยวนยิงจนหมดลูกกระสุนอ่ะบรรทุกมาเท่าไหร่ก็ยิงจนหมดอ่ะแล้วก็บินกลับ
ครับ
พอเช้ามาแล้วก็ไปฝึกทราบพิธีก็เห็นมีรอยขุดหลุมฝังศพกันนะพยายามเอาใบไม้แห้งๆปิดไว้แต่เป็นรอยใหม่ๆรอยขุดยาวเป็นหลุมเลย
ครับ ครับ
เขาคงจะมีการเสียชีวิตอ่ะแต่ต้นไม้ขนาดลำตัวผมเนี่ยหักโค่นระเนระนาดเลย
อืม
พอมันเจอปืนใหญ่จากเครื่องบินนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ครั้งนั้นก็ปะทะเพียงครั้งเดียวพวกกองคาราวานขนยาเสพติดนี่แหละ นะแล้วก็เราก็ลาดตระเวนอยู่แถวบริเวณนั้นนะครับก็เคยไปนอนในบ้านชาวเขาเหมือนกันนะผมเคยไปนอนอยู่เขาจะให้ลูกสาวเขามานอนกับผมด้วย
ครับ
<laughs> ผมบอก ไม่เอา
อ้าวแล้วทำไมเขาจะให้ลูกสาวมานอนกับพี่อ่ะ
คือวันนั้นฝนมันตกผู้กองก็บอกว่าใครจะไปนอนในบ้านก็ได้นะ
ครับ
นั่นแหละผมก็เลยไปขอนอนชุดหนึ่งไปขอนอนแต่ปรากฏว่าเป็นพ่อหลวงหรือผู้ใหญ่บ้านเขานะ
ครับครับ
ผมทำท่าขอนอนนี้เขาบอกไม่ได้ไม่ได้เขาบอกไม่ได้เขาก็เลยจูงแขนผมไปอีกบ้านหลังหนึ่ง เราไปเรียกลูกสาวเขาออกมาลูกสาวเขาออกมาเขาก็ให้มาจับมือกันแล้วก็แบบให้นอนตรงนี้แต่ผมมองดูว่า ได้ผูกแขนเขาเต็มเขาเพิ่งแต่งงานใหม่ๆคือสื่อสารกันผิดอ่ะผมบอกไม่อย่างนี้ไม่ถูกต้องผมบอกผมมาขอนอนอาศัยเฉยๆไม่ได้มานอนกับลูกสาวคุณ จนสื่อสารกันรู้เรื่องเขาก็ขอบคุณขอบใจ
ไม่ เขาไม่ได้ให้นอนกับลูกสาวเขาแล้วมั้งเราเข้าใจผิดหรือเปล่าพี่
ไม่เข้าใจผิดหรอกครับคงอาจจะมีพวกทหารบางส่วนที่ไม่ใช่ทหารไทยไปทำลักษณะนั้นผมมองดูนะ ไปข่มขู่ไปอะไรประมาณ
อ๋อ
แล้วเขาก็ดีใจนะที่เราไปนอนไม่นอนกับลูกสาวเขา ที่แรกเราสัมผัสได้
อ๋อ พี่เป็นคนดีนะเนี่ย
ไม่มันอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องฮะ
อืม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 
มันไม่ถูกต้อง พอดีมันมีล่ามอีกคนหนึ่งมาแปลให้ฟังบอกว่าโอ้เขาคิดว่าจะมาขอนอนกับเมียเขาอะไรประมาณเนี้ย นอนกับเมียพ่อหลวงที่ผมไป นอนกับเขาอะนอนบ้านเขาอะเขาบอกว่านอนไม่ได้เขาเป็นพ่อหลวงเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ต้องไปนอนกับลูกสาวเขาเขามาแปลให้ฟังอีกทีหนึ่งต้องนอนกับลูกสาวเขาได้อยู่
อืม อืม
นั่นแหละ
อืม
คือความเข้าใจผิด
ครับ
แล้วก็เราก็ลาดตระเวนอยู่แถวบริเวณนั้นนะครับปราบปรามกองกำลังขุนส่าจนสิ้นซาก
ปราบปรามเสร็จเรียบร้อยกองกำลังขุนส่าก็ค่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆ
ครับผม
จนสุดท้ายก็ ไม่เหลืออยู่เลย
ไม่เหลืออยู่เลยก็จางซีฟูไปมอบตัวกับ
อืม
พม่า
ครับ
ครับคิดว่าไม่มีพิษไม่มีภัยกับเราอีกแล้วขุนส่าครับ
ครับ ครับ
หมดพิษสงแล้วพูดง่ายๆแล้วก็มีนายทหารอีกท่านหนึ่งก็คือเจ้ายศศึกท่านไม่ยอมมอบตัวท่านก็เลย
ครับ
มาตั้งกองกำลังของท่านใหม่ทุกวันนี้ท่านก็ยังมีกองกำลังเป็นของตัวเองอยู่นะแค่ใช่ฮะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อยู่ดอยไตแลนด์ ครับผม ซึ่งประเทศไทยก็เรียกว่าเบาจากเรื่องราวของยาเสพติดไปเยอะในยุคนั้นนะฮะ
ครับผมจากนั้นยุทธการบ้านขุนส่าก็เลยจบลงไป
ครับ
แต่ผมก็ยังไปอีกรอบนะ ไปตั้งฐานอยู่ดอยปังหนุนไปอีกรอบตอนนี้ไปนานหน่อยอันนี้ไม่ได้ไปจรยุทธ์
อืม ครับ ครับ
คือไปตั้งฐานอยู่ปีกว่าอยู่ข้างๆขุนส่า
ครับ ครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าเจ้ายอดศึก ยศพันโทช่วงนั้นเจ้ายอดศึกครับท่านเป็นผู้คุมฐานนั้นอยู่กำลังพลก็อยู่ประมาณ500นาย
ครับ ครับ
เวลาเขาจะเอาอะไรผ่านเราต้องจดไว้จะเช่นเอาพวกแกลลอนน้ำ20 ลิตรหรือว่าเอาผ้าห่มนวมเอาข้าวสารอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
บรรทุกพวกลาพวกล่อผ่านมาเราก็จะจดไว้เพราะว่าทางฝั่งพม่าขึ้นไม่ได้มันชัน
ครับ ครับ ครับ
จะต้องผ่าน
ฝั่งไทยอืม
ฝั่งไทยครับ และตรงนั้นวีรกรรมเราก็ไปจับพวกว้าแดงได้ครับว้าแดงมันขนอาวุธเข้ามาในเขตไทยประมาณ300กว่านายเพราะว่าเขาจะเข้ามาตีไอ้พวกขุนส่าที่อยู่เลยผมไปประมาณ
ครับ
เกือบกิโลอ่ะแต่ว่าเขาต้องผ่านเขตไทยเข้าไปเพราะฝั่งเขาขึ้นไม่ได้ฝั่งพม่าขึ้นไม่ได้มันสูงมันชัน
ครับ ครับ
ขึ้นไปก็ต้องเสียเปรียบแน่นอนเพราะว่าฐานของขุนส่าเนี่ยเขาจะเอาน้ำเอาข้าวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรในเลี้ยงหมูไว้ในฐานเขาเลย3
อืม ครับ
เดือนในตีไม่แตกแน่นอน
อืม
เสบียงกลางเขาอยู่ในนั้นพร้อมเขาจะขนน้ำขนท่าเป็น ข้าวนี่ขนไว้แบบเพียบหมดเลยอะพูดง่ายสามารถที่จะต้านได้ถึง3 เดือนอะตีไม่แตก
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าจะตีฐานนั้นต้องเข้าเขตไทยฝ่ายเดียว
ครับ
นั่นน่ะเขาถึงจะเข้าตีพวกนี้ไงแต่ที่นี่มาเจอกับพวกเราก่อนก็ขอยุ
อืม ครับ ครับ
ทีแรกมีกองร้อยหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นกองร้อยอะไรคือเขาเห็นแล้วมันไม่ยอมเขาจะยึดอาวุธมันแล้วมันไม่ยอม
ครับ ครับ
แต่ว่ากำลังพลเขาน้อยกว่ามันไม่ยอม
ครับ
ก็เลยมาเจอกองร้อยผมเจรจาไงก็โอ้เป็นนานอ่ะพูดง่าย
ครับ
เป็นหลายชั่วโมงไม่ยอมก็เลยให้เขาคุยกับส่วนแยกหัวหน้าส่วนแยกตอนนั้น
ครับ
ท่านพันเอกพิเศษสมชายวิษณุวงศ์
ครับ
เป็นหัวหน้าส่วนแยกที่19ครั้งแรกท่านไปเป็นหัวหน้าส่วนแยกที่18คือบ้านร่มเกล้าพันเอกสมชายวิษณุวงศ์ต่อมาท่านก็มาเป็นหัวหน้าส่วนแยกที่19คือ
ครับ
อีกอสามแยกท่านตั้งอยู่อีกอสามแยกก็คุยกันถ้าบอกว่าคุณไม่วางอาวุธเนี่ยเราจะเอาเครื่องบินมาถล่มคุณ
ครับ โอ้
จะเอาเครื่องบินมาถล่มถ้าไม่วางอาวุธให้เรานะเครื่องบินถล่มแน่ทีนี้พวกนี้มันกลัวเครื่องบินไง เพราะมันจะเสียเปรียบ
ครับ
นะเอาเครื่องบินมาถล่มก็เลยมอบอาวุธให้กับเรา
ก็ยึดอาวุธปืนมาได้หลายร้อย
หมดเลย ครับหลายร้อยกระบอกครับหลายรายการทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนหลายชนิดอ่ะพูดง่ายๆนะ
รายการ ครับครับ
ที่เขามีอยู่นะแล้วก็ ภายใน7 วันแล้วก็เอาไปคืนเขาเหมือนเดิม
อ้าวแล้วไปคืนทำไมอ่ะ
คือเขาตกลงกันไว้แล้วไงตอนนี้ต้องยึดก่อนเพราะมันผิดกฎหมายถ้าไม่คืนมันคงจะไม่ยอมให้ยึดอ่ะประมาณนั้น <laughs> มันก็คงจะตกลงกันนะตกลงเจ้านายเรากับฝ่ายเขาก็คงจะตกลงกัน
อืม ครับ ไม่แล้วเรายึดแค่7 วันมันยึดทำไมอ่ะ
ก็ยึดพอเป็นพิธีนะฮะพอเป็นพิธีอ่ะนะ
อืมอืมอืม
คงจะตกลงกันแล้วล่ะว่ายึดแล้วจะคืนให้อะไรประมาณตอนนี้ต้องขอยึดก่อนขอยึดไว้ก่อน
ครับ ก็เป็นการตกลงกันระหว่างผู้ใหญ่เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่ศัตรูเราโดยตรงถูกไหมอืมอืม
ครับผู้ใหญ่ ใช่ใช่ใช่ ช่วงผมเวลาผมอยู่มันก็ยิงกันบ่อยนะปะทะกันอยู่ข้างๆฐานเราน่ะ
อืม
ปะทะกันบางทีก็มีปืนพวกปลสมั่งพวกคอมั่งมาลงข้างๆฐานเราเราก็ยิงเตือน
ครับ
ถ้าไม่ฟังเราก็ยิงใส่เลยทีนี้ผมก็ไปอยู่นั่นก็ไปอยู่ปีกว่าก็ทั้งหมดไปที่เชียงรายนะทั้งหมด
ครับ
รวมแล้ว4 ครั้ง ขอย้อนไปนิดหนึ่งนะตอนนั้นเป็นภารกิจที่ไปค้นหาศพหน่วย Sapper รุ่นแรก
โอ้โห
ที่ท่านเสียชีวิตนะฮะแล้วก็เข้าปราบปรามสมุนขุนส่า
อืม
เข้ามาในเขตพม่านะครับ
ครับ
ไปร่วมกับ Sapper รุ่นที่2รุ่นหนึ่งกับรุ่นที่2นะเขารวมตัวกัน
ครับ
นะไปด้วยกัน
แล้วเป็นไงพี่ภารกิจนี้ไปเจอพี่ๆที่เสียชีวิตบ้างไหม
ครั้งแรกเราตามขุนส่าเข้าไปในเขตพม่าก่อนครับอันดับแรก
ครับ ครับ อืม
คือการทำงานของหน่วย Sapper ผมต้องยอมรับเขานะ
ครับ
ยอมรับเขาว่าประสิทธิภาพเขาดีมากซึ่งแตกต่างกับพวกผมนะ
อืม ครับ
ตามที่ผมสังเกตที่ทำงานร่วมกับเขานะ
ทำไมมันต่างกันยังไงพี่
คืออย่างเงี้ย วันนั้นเราไปพักผ่อนไปนอน
ครับ
มันเย็นแล้ว มันไม่มีที่ผูกเปภาคเหนือก็รู้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ต้องนอนตามภูมิประเทศนะฮะ
ครับ
พวกผมก็เข้าไปนอนในมุดในฟางอ่ะคือพูดง่ายว่ากองร้อยพวกผมเนี่ยบก.จะนอนกลางกองบังคับการจะนอนกลางแล้วก็ชุด 1ชุด2ชุด 3ชุด4ชุด5จะล้อมรอบ
ครับ ครับ ครับ
ครับนอนก็นอนในฟางแล้วมุดในฟางข้าว
ครับ ครับ
มันก็อุ่นมันหน้าหนาวมันเย็น
ครับครับ
ทีนี้ sapper เขาไม่เหมือนเราเขาจะแยกไปเลยแยกไปคู่ buddy 2 2 2 2เขาจะแยกเดี่ยวเลยนะ
ครับ อืม
แยกเป็นคู่ buddy คู่ buddy เลย
ครับครับ
เนี่ยเขาจะทำงานแบบนั้นคือเขาจะไม่นอนรวมกัน
ครับ
ตอนเช้ามาผมเห็นเขาไถตูดลงมาจากยอดเขาเลยสองคนน่ะ
ครับ
เช้ามาเขาจะมารวมตัวกันมานับยอดเสร็จปุ๊บปรากฏว่านับยอดวันนั้นมันหายไป3ไม่ใช่ยอด sapper แล้วยอดของพวกผมหาย
เอ้านอนกันเป็นกลุ่มแล้วหายไปไหนอ่ะ
3 หายปรากฏว่ามันอุ่นมันนอนอยู่ในฟางต้องไปกระทืบกันหากันอยู่ในฟางแล้วมันจะตื่นขึ้นมา
โอ้โห ไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไร
หลับลึก
หลับลึก
เออ
นะมันนอนในฟางไงมันอุ่นมันไม่ตื่น
ครับ อืมไม่สามคนนั้นมีพี่บัณฑิตอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่า
เรา ไม่มีผมไม่มีผมตื่นขึ้นมาแล้ว
ไม่มีนะ อ๋อ <laughs> อ่ะตื่นขึ้นมาหลังจากนั้น
เราก็เดินไปเรื่อยเดินทั้งวันอ่ะผมไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเขาเดินไปที่ไหนนะเพราะว่าเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาใช่ไหมเราเขาสั่งไงเราก็ไปงั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เดินตามรอบหุบเขาพอจะเจอหมู่บ้านมั่งก็เราก็ไม่เข้าหมู่บ้านหรอกคือเจอหมู่บ้านพวกก็ต้องแยกออกไม่เข้าเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นแนวร่วมของ
อ้าวทำไมไม่เข้าอ่ะ ขุนสาทั้งนั้นอืมครับ
คุณสาทั้งนั้น พอเราไปเจอปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปแจ้งคุณสาเงี้ยนะนั่นเนี่ยเราก็ต้องเลี่ยงหมู่บ้านเต็มที่
ครับครับ ต้องเลี่ยงชุมชน
เลี่ยงชุมชนนะครับไม่เข้าชุมชนครับ
อืม ตอนนี้พี่อยู่ในดินแดนไทยหรืออยู่ในเขตพม่าตอนนี้
ครั้งแรกอยู่ในดินแดนไทยสักพักหนึ่งเราเข้าในเขตพม่า
เริ่มเข้าแล้วนะ
เริ่มเข้า
เอาละเอาละ
แต่เดินกลางคืนกลางวันบางทีก็อาจจะพักผ่อนบางทีก็อาจจะเดินแล้วแต่ภารกิจครับผมแต่ช่วงที่เราเข้า ตามล่าขุนส่าในเวลานั้นเราเดินกลางคืนเข้าไปในเขตพม่าเพราะว่าเราต้องการไม่อยากให้กองกำลังพม่าหรือกองกำลังอื่นเห็นเรา
ครับ
เราก็เดินกลางคืนครับตาม
อืม
คือมีข่าวว่าสายเราบอกมาว่าขุนส่าพักอยู่ตรงนั้นตรงนี้ลูกน้องขุนส่านะฮะพักอยู่ตรงนั้นนี้เราก็เลยตามเข้าไปน่าจะประมาณ10
ครับ
กิโล
ครับ
เข้าไปในเขต พม่านะ
ครับ
เวลาเดินไปไม่ใช่ว่าจะเดินบทสุ่มสี่สุ่มห้านะครับสเกาหน้าต้องคอยยกมือเรื่อยมีอะไรผิดสังเกตข้างหน้าเขาต้องยกมือแล้วเรานั่งลง
อืม อืม
พอเขาสังเกตการพับหนึ่งไม่มีอะไรเขาก็ ส่งสัญญาณให้เราลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อ
ครับ
ตอนกลางคืนต้องตัดไม้ไผ่ ริ้วเล็กๆอ่ะ
ครับ
จับกันนะมันจะหลงอ่ะมันมืดจริงๆนะข้างล่างเนี่ยเป็นเสียงทานน้ำตกดังสนั่นหวั่นไหวน้ำไหลอ่ะ
ครับ
แล้วมันทางเดินชาวเขามันนิดเดียวเองอ่ะประมาณไม่ประมาณแขนผมแค่นั้นเองอ่ะ
เออ
แขนข้างเดียวผมน่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าผาตรงนี้ก็เป็นทางเดินตรงนี้ต้องเป็นหุบเหว
ครับ ฮะ
ต้องเกาะเอาจับไม้ไผ่กันกลางคืนมันจะหลงกันถ้าตรงไปก็ไม่พิการก็ตาย
มันมืดขนาดนั้นเลยเหรอ
มืดเลยครับมันเป็นเดือนมืดไง
เออ
มันเป็นเดือนมืดไม่ใช่เดือนหงายเดือนมืด
แล้วไงพี่เจอไหมได้ปะทะไหม
ปรากฏว่ามันหนีไปก่อน <laughs> ไฟยังคุกรุ่นเลย
อ้าว อืม
กองไฟของเขาอ่ะ เราก็ไปเผากระท่อมเผาอะไรเขาทำลาย
หมู่บ้านเขา
ครับหมู่บ้านมันตั้งชั่วคราวอ่ะ
ครับครับ
เราก็ไปเผาทำลายเสร็จ
สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่ที่นี่
สุดท้ายเราก็ต้องย้อนกลับเพราะว่าเราเข้าไปในเขตพม่ามันลึกเกินไปเกิดไปเจอกองกำลังอย่างอื่นเช่นกองกำลังทหารพม่าอย่างนี้
ครับ ครับ
มันจะมีปัญหากันเพราะว่าเราลุกล้ำอธิปไตยของเขา
ถูกต้อง
นะเราต้องย้อนถอนตัวกลับมา
ครับ ก็เป็นปฏิบัติการลับนะตอนนี้นะ
ปฏิบัติการลับครับผมปฏิบัติการลับ
ภารกิจในการไล่ล่ากองกำลังขุนส่าที่หลบหนีเข้าไปในเขตแดนของประเทศพม่าเนี่ย
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าตามไปไม่เจอแต่เราก็ไปทำลายฐานที่มั่นเขาบางฐานละ
ตามไปไม่เจอ ใช่ใช่ไปเผาเลยแหละ
แล้วก็ภารกิจที่เราจะไปตามหานะฮะเหล่าบรรดาวีรบุรุษ sapper นั่นก็คือศพเจอบ้างไหมพี่
เจอฮะเจอฮะเจอหลังจากนั้นเราก็ย้อนกลับมาเราก็มุ่งหน้าเข้าเขตไทย
อืม
ตอนนั้นผมไปกับ ท่านพันตรีทวีเชื้อนาย
ครับ
ท่านเป็นครูฝึกผมเอง
ครับ
เป็นครูฝึกตอนที่ผมฝึกใหม่ๆนะพูดง่ายๆท่านเป็นครูฝึก
ครับ
ผมก็ไปกับท่านท่านก็ไว้ใจผมนะผมเป็นลูกน้องท่านโดยตรงเลยพอไปถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งเราได้ข่าวมาว่ารองเล็ก
ครับ
คือรองผบ.10920 ท่านเป็น
ครับ
sapper รุ่นแรกได้ข่าวว่าท่านเสียชีวิตที่นี่
อืม
ที่แรกผมได้ยินข่าวอย่างนี้จากปากของหน่วย sapper นะ
ครับ
เขาพูดมาเท็จจริงเลยผมไม่ทราบนะแต่ผมไปทำงานกับหน่วย
ครับ
sapper ผมคุยกับเขาตลอดแต่เวลาเราเดินไปลาดตระเวนด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็สอบถามรายละเอียดเขาบอกว่า
ครับ
ตอนเขาตีโรงงานยาดอยเขา
โรงงานเฮโรอีน
โรงงานเฮโรอีนพอเขาเข้ามาในเขตไทยประมาณ2
อืม
กิโลอยู่ในเขตไทยตอนนี้กำลังหุงข้าวปลาอาหารกันกิน
ครับ ครับ
ปรากฏว่ามีทหารของขุนส่ามาล้อมไว้เป็นจำนวนมากเลย
ครับ
แล้วก็เกิดการปะทะกันแล้วพวกเราน้อยกว่า39คนใช่ไหมก็สู้ไม่ได้เพราะเขาหลายร้อยนาย
ครับ อืม ครับ
ก็เลยแตกกระสานซ่านเซนบางคนก็หนีตามลำน้ำอะไรลำน้ำคำหรืออะไรเนี่ยหนีชุดละ2คนมั่งชุดละ3คนมั่งแล้วแต่ใครจะหนีได้
ครับ ครับ กระจัดกระจายเอาชีวิตรอดอืม
กระจัดกระจายเอาชีวิตรอดคนใกล้แล้วก็รองเล็กได้ยินข่าวว่าท่านโดนยิงที่ขาก็มีการตะโกนหากันเหมือนกันนะแต่นั้นมันมืดแล้ว
ครับ ครับ
ท่านก็เลยตกลงไปในหุบ ตกไปคนเดียวอ่ะพูดง่ายพอกลางคืนมาท่านก็มองเห็นเป็นแสงไฟริบหรี่ริบหรี่เช้ามาท่านก็เลยไปขอความช่วยเหลือ
ครับ ครับ ก็เข้าไปในหมู่บ้าน
เข้าไปในหมู่บ้านแต่ปรากฏว่าหมู่บ้านนั้นเป็นคนของขุนส่าทั้งนั้นทีนี้ก็เขาก็เลยไปแจ้งเพราะว่ามันมีข่าวการเข้าตี
อืม
โรงงานเฮโรอีนของขุนส่าใช่ไหมล่ะพวกนี้มันจะรับทราบกันหมดเขาสารนั้นจะถึงกันหมดเลย
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปแจ้งลูกน้องขุนส่ามา
ครับ
บอกว่าไม่รู้มีทหารพวกไหนถูกยิงบาดเจ็บ
อืม
มาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ลูกน้องขุนส่าก็มาเลย
ครับ
มาถึงก็เค้นเอาความลับเลย
เขาเค้นด้วยวิธีไหนอะไรยังไง
ก็เค้นทุกสารพัดที่จะให้รับสารภาพอะแต่ก็
อืมอืมอืมทรมานนะว่างั้นอืมอืมอืม
ทรมานนะพูดง่าย แต่ผมจะพูดย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าพวกผมก็เคยทรมานของหน่วยทหารเวียดนามเหมือนกัน
ครับ
ช่วงที่ผมอยู่ตาพระยา
ครับ
เอาเชือกมัดมาเอาเชือกมัดภายหลังกันมา6คนหน่วย sapper ของเวียดนามครับ
เวียดนามอืม
ผู้การวิทยุวอมาบอกให้ขุดหลุมไว้อันนี้ย้อนมาตาพระยานิดหนึ่ง
ครับ
ขุดหลุมไว้ลึกประมาณ3 เมตรกว้างประมาณ3 เมตร
ครับ
แล้วก็เอาเขาลงมาเข็นนายก็เค้นถามก็เป็น มีล่ามถามเป็นภาษาเวียดนาม
ครับ
พอถามทีมันก็มองหน้ามันก็ก้มหน้าก็มันมองเห็นหลุมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ถึงพูดไป มันก็ตายอยู่ดีไหม
อืม
ก็หลุมขุดไว้อยู่
ครับ
นั่นแหละ ท่านคงโมโหอ่ะท่านก็ชัก11ลงมายิงปุ้งยิงเข้าหัวเนี่ยชักปั๊บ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 ไอ้พวกนั้นไม่กลัวนะ
ครับ
อีก5คนมัน ทำหน้าตาเฉยคือไม่แสดงอาการที่ตกกังวลอะไรทั้งสิ้นเลย
พวกหน่วย sapper เวียดนามนะเขาฝึกมาดีนะ
ใช่อีก ครับอีก5คนมันมองเพื่อนมันชักอยู่มันหางตามันมองหางตามองมันก็ทำหน้าปกติ
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าเหลือนั้นเหลืออีกนั้น5คนพวกมึงจัดการกันแล้วกันทีแรกพวกผมจะเอาปืนอากาศยิงนะบอกไม่ต้องว่ะเปลืองลูกกระสุนในฐานมีค้อนปอนไหม
ครับ
ทางผมร้อยบอกว่ามีครับก็ไปเอาค้อนปอนมาอยู่ใกล้ๆกันห่างประมาณ100 กว่าเมตรค้อนปอนมาก็ฟาดเลยทุบเลย
ครับ
ชักแบบเคยทุบหัวปลาดุกไหมมันยังเวลายังมันไม่ตายอ่ะ
ไม่เคยแต่เคยเห็น
ครับมันจะ เสือกกระสุนไปทั่วแต่อันนี้ก็เหมือนกัน
ลักษณะนั้น
ลักษณะนั้นแล้วก็กวาดลงหลุมยังไม่ตายดีกวาดลงหลุมก็
ฝังเลย
ฝังเลย
ก็เล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมนะก็นี่คือความโหดร้ายของสงคราม
ครับ อันนี้ ใช่
เราจะบอกว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้จะมาสะใจอะไร
ใช่ใช่ครับผมใช่
นะพี่บัณฑิตนะแต่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
ครับเขาก็ทำเราเหมือนกัน
นี่คือความโหดร้ายของสงครามเวลาเราจับเขาเรียกว่าเฉลยศึกมา
ที่ทำเขา ครับผม ใช่ครับ
ก็จะมีการทรมานเพื่อเค้นเอาความลับ
ใช่
เค้นเอาที่ซ่อนที่ตั้งอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
มันก็ต้องอย่างนี้แหละแต่
ครับ
sapper เนี่ยเขาฝึกมาดีเขาไม่คายความลับอะไรเลย
เขาฝึกมาดี ไม่มีใครเลยไม่พูดสักคำ
ยิง 11ต่อหน้าตุ้มไปตายไปคนเนี่ยอีก5คนยังนิ่ง
นิ่งเฉยไม่ได้แสดงสีหน้ากลัวอะไรเลย
แล้วก็โดนค้อนปอนอะไรก็ ไม่คายความลับอีก
ไม่คาย
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงกูก็ตายถูกไหม
เขาเห็นหลุมอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้เล่าย้อนไปถึงตาพญา
ใช่
พี่บัณฑิตกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะกับรองเล็กเนี่ย
ก็เหมือนกันกับหน่วย sapper เนี้ย
ก็น่าจะต้องถูกทรมานประมาณนี้นะ
ใช่
รองเล็กนะฮะ
ชื่อจริงชื่อท่านชื่อว่าไงผมก็ลืมชื่อแล้ว
เดี๋ยวผมถามพี่เฉลิมชัยเลยว่า
ครับ
ใช่รองเล็กเป็นหัวหน้าพี่เฉลิมชัยไหมที่ไปด้วยกันที่สูญหายกันไปคราวนั้นนะพี่นะ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับพี่เฉลิมชัยพี่เฉลิมชัยสบายดีนะครับ
ครับสบายดีครับ
นี่ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บัณฑิต คำศรีเมืองก็เป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยเหมือนพี่
20920
ครับผม
กองร้อย920ครับ
เออกองร้อยเดียวกันเลย
กองร้อยเดียวกันนะ
อ่า กองร้อยเดียวกันครับกองร้อยเดียวกัน
อยู่กองร้อยเดียวกันอยู่กองร้อยเดียวกัน พี่เฉลิมชัย
ฮะ
พี่บัณฑิตเนี่ยมีภารกิจเข้าไปเก็บกู้ศพของวีรบุรุษ sapper ที่ไปปฏิบัติภารกิจในคราวนั้นพี่ไปช่วยเอาศพรองเล็ก
ใช่ครับรองเล็ก
นี่อยู่ไปด้วยกันกับพี่ไหม1 ใน 39ไหมฮะ
ครับไปด้วยกันเลยครับ
รองเล็กแกชื่อจริงชื่ออะไรพี่
จ่าสิบเอกสุรเทพนามสกุลเนี่ยจำไม่ได้
จ่าสิบเอกสุรเทพ
ใช่ครับจ่าสิบเอกเทพหรือครับครับหรือรองเล็กหรือรองเล็ก
ใช่ไหมพี่ หรือเรียกว่ารองเล็กนะพี่นะ
ใช่
ตอนนั้นรองเล็กกับพี่เฉลิมชัยอะแยกกันไปตอนไหนพี่
ช่วงแรกๆนะยังเกาะกลุ่มกันได้อยู่นะ
อืม ครับครับครับ
มาปะทะ ที่สองที่สามเนี่ย ได้แยกกัน
กระจัดกระจายกันนะพี่หนีกันเอาชีวิตรอดเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
ครับพอมาได้ข่าวอีกทีที่พี่เฉลิมชัยเล่าให้ฟังกันแหละว่า ก็มารู้ข่าวว่าแกก็เสียชีวิตแล้ว
ครับ
ครับพี่นี่หนึ่งในผู้รอดชีวิต
ครับผม
พี่เฉลิมชัยสบายดีนะพี่นะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมานั่งคุยกันพี่เดี๋ยวว่างๆไปหาหลวงพี่แอร์กัน
ได้ได้ได้ครับได้
คิดถึงครับพี่คิดถึงครับสวัสดีครับ
ครับเป็นเดียวกันครับผม
ครับครับเห็นไหมเหตุการณ์มันก็สอดคล้องกันพี่
ครับ ครับผม
นะพี่เฉลิมชัยบอกว่าพอหลังจาก ปะทะกันครั้งที่สองที่สามแล้วก็กระจัดกระจายแล้ว
ใช่
การลองเล็กก็ไม่ได้เจอกัน
ครับเราก็เลยไปตามผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมา
ครับ
คือเราจะมีล่ามแปลอยู่แล้วล่ามเราเนี่ยหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านอีก้อท่านผู้พันก็จะถามเป็นภาษาไทยไอ้ล่ามมันก็จะแปลเป็นภาษาอีก้อพูดภาษาอีก้อแล้วก็ตอบโต้กันไปมาอย่างเงี้ยมีล่ามแปลอยู่
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ผู้พันผมก็ถามนะพันตรีเวชนายบอกว่า
อืม
พวกไอ้ขุนส่าเนี่ยเค้นเอาความลับจากแกแกก็ไม่พูดไม่บอกรองเล็กแกไม่พูดอะไรเลยนะทีนี้มันก็เลย
ครับ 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 โอ้ลองเล็กก็ฝึกมาดีนะ
ครับ
ซัปเปอร์
คือ ครับ sapper เกี่ยวกับมึงมาจากที่ไหนหน่วยไหนอะไรประมาณนี้มาจากไหนเนี่ยแกก็ไม่ยอมพูด เค้นไปเค้นมามันก็คงโมโห
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นเองนะเป็นคนพูดออกมาจากปากรวมทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็นั่งอยู่ด้วย
ครับ ครับ
ก็บอก
พี่บัณฑิตได้ยินกับหู
ได้ยินกับหูผมยืนอยู่ข้างๆ
อืม อืมอืม
แล้วก็มีร้อยโทท่านหนึ่งแล้วก็มีจ่าสิบเอกแล้วก็มีผมที่ยืนคุ้มกันผู้พันอยู่แล้วก็มีหน่วย
ครับ
sapper อีกห่างอยู่ไปประมาณสัก น่าจะประมาณ20 เมตรอีก2 คนยืนหัวท้าย
เดี๋ยวนะพี่บัณฑิตนั่นหมายความว่าผู้ใหญ่บ้านของบ้านนี้เนี่ยเขาถูกควบคุมอยู่ก็ในลักษณะว่า นายพี่ก็ต้องเค้นให้พูดอะถูกไหม
ครับที่แรกผู้พันถามมันจะไม่ยอมบอกท่านเลยบอกว่า ถ้ามึงไม่บอกนะ กูจะฆ่าทิ้งทั้งหมู่บ้านเลยไม่ว่าเด็กเล็กเด็กแดงผู้หญิงผู้หญิงกูจะฆ่าทิ้งทั้งหมดในหมู่บ้านนี้
อืม
จะฆ่าทิ้งให้หมดเลย
ก็ขู่เข้าไปอย่างนั้น
ขู่แต่ท่านจะเอาจริงๆนะผู้พันผมนะท่านเคยรบเวียดนามมารบลาวมา
เฮ้ยจริงเหรอ เออ
ผ่านสมรภูมิมาเยอะ
ครับ
ผู้พันผมอ่ะ
เขาก็เลยพูด
ท่านจะถ้าไม่ยอมบอกเรื่องนี้
อืม
เกี่ยวกับรองเล็กเนี่ย
ครับ
ท่านจะฆ่าทิ้งให้หมดมันเลยคายออกมาไงผู้ใหญ่บ้านคายออกมาเลย
โอ้โห โอ้โห เขาพูดว่าไง
เขาพูดว่าพอเค้นความลับไม่ได้เขาก็เลยเอาม้าแยกร่าง เอาม้าแยกร่าง
ม้าแยกร่าง
ครับ
เป็นวิธีสังหารคน
ครับ
ผมเคยเห็นในทีวี
ครับ
ในหนังสมัยอดีตที่เขาเวลาเขาสังหารคนน่ะ
ครับ
เอาเชือกผูกกับม้า
ใช่
ผูกกับร่างคน
อือฮึ
แล้วม้าเนี่ยมันแข็งแรงมากมันวิ่งกระจายไปคนละทาง
ครับ ใช่
ร่างก็ฉีกหมดเลย
ฉีกไปหมดเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลย
ผู้ใหญ่บ้านพูดอย่างนั้น
ผู้ใหญ่บ้านพูดอย่างนั้นคือทำให้พวกชาวเขาเห็นว่านี่นะถ้าใคร ทรยศหักหลังจะเป็นลักษณะนี้
อืม โห
ผมก็ยืนอยู่นั่น
พอแล้วเขาบอกว่าม้าแยกร่างแล้วผู้พันไปไงต่อ
โอ้ผู้พันโมโหชักปืน11 มม.มาจ่ออย่างนี้เลยมือแกสั่นอย่างนี้เลย สั่นพวกผมก็ได้แต่ดูอย่างเดียวมึงทำโหดร้ายทารุณขนาดนี้เหรอประมาณนั้นมือแกสั่นอย่างเงี้ยจ่อหัวผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่อย่างนี้เลยยกมือไหว้ปลกปลกผู้ใหญ่บ้านน่ะยกมือไหว้อ่ะ
สรุปโดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดน
มันเพราะมันบอก ถ้าไม่บอกก็เจอเรียบร้อยไอ้แก
อืมอืมอืม
มันก็เลยบอกว่าเอ้าพอเอาไม้แยกร่างแล้วไปฝังที่ไหนมึงรู้จักที่ฝังไหมมันบอกรู้เอ้ารู้มึงพาไปผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นคนนำทางพาไปเอาศพรองเล็ก
อยู่ห่างจากหมู่บ้านไกลไหม
น่าจะไม่เกิน7 กิโลผมประมาณการนะ
ไม่เกิน7 กิโล
ไม่เกิน
เจออะไรบ้างพี่
ถ้าไปเจอศพนะมันเอาฝังไว้แล้วก็รู้สึกว่าแขนของท่านจะมีนาฬิกาติดอยู่เรือนหนึ่งแขนของรองเล็กมีนาฬิกาติดอยู่
ดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้วใช่แซปเปอร์บอกว่าใช่ จำได้ใช่แน่นอนเขาจำนาฬิกาแกได้
อืม แล้วเหลือร่างอะไรบ้างเพราะม้าแยกไปหมดแล้ว
โอ้นิดเดียวครับผม
เหลือนิดเดียว
ห่อมาได้นิดเดียวเอง ครับ
ก็เอาท่านกลับมาเมืองไทยนะแต่มีแค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับผม มีแค่นี้เองคือเป็นเอาถุงพลาสติกใสๆหนาๆน่ะเกลี่ยศพท่านใส่ถุงพลาสติก
อืม
แล้วก็มัดดีๆแล้วก็เอาผ้ากันฝนเราสีเขียวเนี่ยห่ออีกทีหนึ่งแล้วก็ sapper สองคนเป็นคนเอาไม้สอดกลางหามขึ้นมาจากตีนเขาพันตรีทวีชนายนะท่านก็พูดไม่ออกท่านก็
ครับ อืมอืม
เหมือนน้ำตาคอเบ้าอ่ะนะ
อืม
พอลูกน้องตัวเองโดนแบบนั้นโดนไม้แยกร่างเจอในลักษณะว่าปี24ยังมีการเอาไม้แยกร่างอยู่มันเป็นความทารุณโหดร้ายอย่างว่าสงครามครับสงครามไม่มีความปราณี
ครับ เขาก็ใช้วิธีของเขานะคิดแล้วก็นะน่าเศร้าใจนะครับแทนนะนักรบต่างๆนี่แหละคือความเสียสละของทหารหาญนะที่บอกท่านผู้ชมนะว่าพี่ๆเหล่านี้นะได้ไปเสียสละเพื่อประเทศชาติ
ครับผม อันนี้ผมก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง 1,000,000%ไม่ใช่100% ครับไม่ได้ใส่สีตีไข่อะไรทั้งนั้นครับเอาเรื่องจริงมาพูดล้วนๆครับ
นะครับ ครับ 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 ครับแล้วนอกจากรองเล็กแล้วเราเจอท่านอื่นอีกไหมครับ
ไม่เจอฮะภารกิจผมคือไปเอาศพรองเล็ก
อืม
แล้วก็พอมาถึงบ้านหมู่บ้านนั้นน่ะหมู่บ้านที่สอบถามผู้ใหญ่บ้านน่ะ
ครับ
มันจะมีลานของลานสาวกอดของพวก
ครับ
ชาวเขาอีก้อหรือ
ครับ
นะก็เอาฮอมารับศพท่านขึ้นไป นั่นคือศพวีรบุรุษหน่วย
อืม
sapper หรือรองเล็ก
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ